สวัสดีค่ะผู้รับบริการทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอผู้ป่วยพิเศษ สูติและนรีเวชกรรม ตึกมหิดลอดุลยเดชชั้นห้า ผู้รับบริการท่านใดมีความประสงค์ที่ต้องการจองห้องพิเศษ ทางเรามีข้อมูลและข้อปฏิบัติแจ้งให้ทราบดังนี้ อัตราค่าห้องพิเศษ ราคารวมค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการ อยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทต่อวัน ค่ารักษาพยาบาล ไม่รวมค่าฝากพิเศษของแพทย์เจ้าของไข้ มีดังนี้ ผู้ป่วยที่คลอดเอง ค่ารักษาพยาบาล ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ผู้ป่วยที่ผ่าตัดคลอด ค่ารักษาพยาบาลประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท ผู้ป่วยที่ผ่าตัดมดลูก ผ่าตัดสองกล้อง ค่ารักษาพยาบาลประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท กรณีคลอดบุตรและมีสิทธิประกันสังคมของโรงพยาบาลสมเด็จบรมราชเทวีณศรีราชา หรือประกันสังคมของโรงพยาบาลอื่น ต้องสำรองจ่ายเงินสดและใช้สูติบัตรของบุตรไปเบิกเงินคืนในภายหลังเท่านั้น และถ้าผู้ป่วยท่านใดมีสิทธิการรักษาพยาบาลนอกเหนือจากเงินสด กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบ ห้องพิเศษมีระเบียบที่ทุกคนต้องทราบและปฏิบัติตามดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้องพิเศษต้องมีญาติเฝ้าผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนึ่งท่าน เนื่องจากห้องพิเศษเป็นห้องปิด อาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับผู้ป่วยได้ สอง ญาติผู้ป่วยที่เฝ้าจะต้องเป็นคนเดียวคนเดิม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันกลับบ้าน และจะไม่สามารถเปลี่ยนผู้เฝ้าได้ โดยญาติที่จะเฝ้าผู้ป่วยต้องได้รับการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ผลแอนติเจนเป็นลบ หรือไม่พบเชื้อเท่านั้น สาม ประตูเข้าออกจะเริ่มเปิดเวลา แปดนาฬิกา และปิดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ในช่วงเวลานี้ ญาติที่เฝ้าสามารถออกไปทำธุระได้ครั้งละไม่เกินหนึ่งชั่วโมง หากเกินหนึ่งชั่วโมง จะย้ายผู้ป่วยลงห้องสามัญทันที เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย สี่ เสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวหรืออุปกรณ์ของทารกแรกเกิด ต้องเตรียมมาให้พร้อมใช้ ทางโรงพยาบาลไม่มีสำรองให้ ห้า ห้ามดื่มสุรา สูบบุหรี่ ภายในห้อง ระเบียง หรือในเขตโรงพยาบาล หากท่านใดฝ่าฝืน จะถูกปรับเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาททันที โดยไม่มีการตักเตือน หก งดญาติเข้าเยี่ยมทุกกรณี เนื่องจากสถานการณ์โควิด หากท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัย ให้ติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้ทันที ขอบคุณค่ะ